สวัสดีค่ะ น้องๆชาว CHI CHI Magazine ทุกคนนะคะ ก็เข้ามาสู่ช่วงของ CHI CHI Edutainment อีกรอบหนึ่งนะคะครูริก้าคนนี้นะคะ มาพร้อมกับสิ่งดีๆ และ trick ดีๆ ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษอีกรอบหนึ่งค่ะ ในเล่มนี้นะคะเราจะมาเสนอการเรียนเรื่อง part of speech กันค่ะ part of speech คืออะไรวะเด็กหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยหนูเคยโดนอาจารย์ถามคำถามนี้ไหมคะ นักเรียนคำนี้อะไรนาม adjective หรือ verb หรือ adverb เด็กตอบไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร วันนี้ไม่เป็นไรค่ะ มาพร้อมกับสื่อเจคนนี้แล้วเดี๋ยวครูจัดให้นะคะ เรามาเรียนเรื่อง part of speech กันดีกว่านะคะ เรื่องแรก part of speech ของเราเรามาดูซิว่าอะไรคือคำนาม นักเรียนดูเลยค่ะ อะไรคือคำนามคะคำนามของเรามักจะลงท้ายด้วยคำว่า tion tion นะคะ ตี ness ต่อมาค่ะ เหม็น ไม่ได้เหม็นปกตินะคะ นักเรียนคะ เหม็นหูดค่ะนะคะ เราเหม็นหูดนะคะ ship นะคะ แล้วแต่ใครจะออกเสียง ship อะไรนะคะ ship loss ก็ได้แล้วแต่ และอันสุดท้ายคือ else นะคะครูให้นักเรียนออกเสียงว่าอะไรคะ A N C E เด็กบางคนอู้ออกเสียงอะไรดีวะนะคะ ออกเสียงอย่างนี้ค่ะนักเรียนขาเวลาหนูเล่น เอ็ม เอส เอ็น กับแฟนหนูค่ะลูกแต๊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 กหนูมักจะพูดคำว่าอะไรคะ else ใช่ไหมคะ หนูก็ออกเสียง A N C E ค่ะ else เหมือนกันนะคะ A N C E ants ค่ะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ D O M ดอมดอมมองมองดอมดอมมองมองเวลาจะจำจำไงคะนักเรียนคะชันชันตีเน็ตชันชันตีเน็ตเหม็นหูดชิป else ดอมดอมมองมองดอมดอมมองมองอ่ะอันนี้แหละค่ะเป็นคำนามอีกรอบนะคะ
ชันชันตีเน็ตชันชันตีเน็ตเหม็นหูดชิด
L เก่งมากแล้วก็ดอมดอมมองมองดอมดอมมองมองอันนี้แหละค่ะคือคำอะไรคะนักเรียนค่ะคำนามต่อมาค่ะมาดู verb สักหน่อยแน่มาดู verb สักหน่อยค่ะ verb มักจะลงท้ายด้วยอะไรจ้านักเรียนค่ะ I S E I Z E หรือ I Z E ก็ได้บางโรงเรียนออกเสียง Z นะคะ I S E I Z E A T E E N E และตัวสุดท้ายค่ะ F Y E F E F วันนี้กลับไปบ้านนะคะ หรือกลับไปที่โรงเรียนเวลาถามเพื่อน เธอ verb ลงท้ายด้วยอะไร เพื่อนบอกไม่ได้ หนูก็ด่าเลยค่ะ fy fy เพราะอะไรคะ verb ลงท้ายด้วย e f จริงๆค่ะ I S E I Z E A T E E N E fy อ่ะเก่งมากนะคะ เอาไว้ใช้ด่าเพื่อนลูก เดี๋ยวเพื่อนถามฮักแกด่าฉัน e fy หรือเปล่า verb นะคะ e fy เป็น verb ค่ะ แล้วต่อมานะคะ ลงท้ายอะไรกลายเป็น adjective ลงท้ายอะไรกลายเป็น adjective ลงท้ายอย่างนี้ค่ะ full if ic al able ary us และ ant ค่ะ หรือจะ n ก็ได้นะคะ e n t แล้วแต่นะคะจำยังไงคะ full eve ic al full eve ic al able ary us ant full eve ic al full eve ic al able ary us ant อ่าเก่งมากค่ะ นี่คือ adjective นะคะ และส่วน adverb ก็ง่ายใหญ่เลยค่ะลูกขา adverb มักจะลงท้ายด้วยอะไรเท่านั้นเลยค่ะลูก ly ค่ะ ly ค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ มันก็จบแล้วนะคะเรื่องของ part of speech ค่ะ เพราะส่วนใหญ่ในระดับมต้นเราเราไม่เอาอะไรมากนะคะ นอกจากอะไรเป็น adverb really มากมาก เช่นคำว่าอะไรคะนักเรียนคะ really ค่ะ มากมากจริง ๆ นะคะพี่จริง ๆ very ค่ะ มาก ๆ ค่ะ นักเรียนมักจะเคยได้ยินคำว่าอะไร I am very beautiful นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ you are very ugly ใช่ไหมคะนักเรียนคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือครูก็อะไรคะ พี่ริก้า is very stupid อะไรอย่างเงี้ยหนูจะเห็นว่า very ค่ะ เป็น adverb นะคะ ต่อมาอะไรเป็น adjective full if ic al able ary us และ ant ใช่ไหมคะ และต่อมาอะไรเป็น verb I S E I Z E A T E E N E fy นะคะ และก็ตัวสุดท้ายอะไรคะนามสั้นๆตีเน็ตเมนหูชิปแอสนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องของการเรียน part of speech ของเราในเล่มนี้นะคะ และในฉบับนี้ของเรา ก็อย่าลืมนะคะ กลับบ้านไปต้องไปทบทวนด้วยนะคะ ใครไม่ทบทวนครูแช่งนะคะ ให้ส้วมบึ้มนะลูกนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในฉบับหน้านะคะสำหรับฉบับนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย